โอเคผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมวันนี้เราก็สู่ Channel StarFish Pz นะครับผมแล้วกลับมากันต่อครับกับยังยุทธนะครับผมก็ครั้งที่แล้วนี่เราก็ทิ้งเกม FA ครับนะผมที่เราต้องเจอกับแบ็กเบิร์นไว้นะครับผม แล้วก็เราก็วันนี้เราก็จะมาสัญญาว่าเราก็จะน่าจะเล่นกันให้ถึง แมนยูนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ลงเนี่ยแมนยูนี่ก็จะแบบว่าว้าว เจอแมนยูอีกแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลนี่ไม่เจอเลยนะครับผมแมนยูนี่เจอบ่อยมากนะครับผมไปครับเราไปดูเล่นแบบว่าแบ็กเบิร์นกันดีกว่าครับไป let's go stat ผมก็68แล้วนะครับจะ69แล้วอีกนิดเดียวเอง มาอันนี้เล่นน่าจะเล่นอยู่ที่บ้านนะครับเป็นบ้านแมนซิตี้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> บ้านเลสเตอร์ซิตี้พูดผิดโอ้ยถือว่าแบ็กเบิร์นนี่ยืนกองหลังยืนสูงมากฮะ เอ้ย FA ครับจะไม่แพ้เพื่อน เอ้าบอลออกแล้วนะบอลไม่ออกบอลโดนทุงแล้วไม่ออกว่ะ เอ้ยของจริง ระวังโดนระวัง ระวังโดนสวย โอ้โหช่วยได้ไหมช่วยได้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 โอ้โหผมวิ่งช้ามากอ่ะผมวิ่งช้ามาก โอ้โหผมวิ่งช้า เฮ้ยกูน่าจะเกิดมาขายาวอ่ะ ไปเลยเพื่อนรัก อ้าวมึงส่งมาไหนอะ โถ่เอ้ยเพื่อนรักกูหักเหลี่ยมโหดซะแล้ว มานี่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  นี่ไงกลางนี่ไง โหดูกองหลังมันยืนแน่นมากครับ เฮ้ย กองหลังมันแบ็กเบิร์นยืนสูงมากครับแต่แน่น ได้อยู่ครับสวยครับทำสวย ได้ดิจบกันเองได้จบกันเองได้โอ้โหทำไมต้องกูวะทำไมต้องเป็นกูวะกูไม่ได้กดเรียกบอลเลยน่ะ เดี๋ยวก็หาว่าเห็นแก่ตัวอีก เอ้าเบิ้ลบอล โอ้โหน่าจับก่อน ไม่น่ารีบยิงฮะ โอ้โหทุกอย่าง แม่งแบบเฮ้ยโล่งๆเลยได้ดิ มาแล้ว ประตูแรกใน FA ครับครับผม โอ้โหจะดู ปาตีปาตี โอ้สวยสดงดงามมาม่าปลากระป๋องครับ FA ครับลูกนี้ โอ้ครับผมโล่งเลยฮะเกี่ยวบอลครับแล้วก็ เสาแรกนิ่มๆครับ ขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับ1โกในยูโกใน AF ครับ FA ครับไม่ใช่ AF AF มันแค่ได้มีแฟนแต่เชียร์โอ้วิ่งเยอะไม่ได้วิ่งเยอะไม่ได้ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งก็เขิมอย่าเพิ่งก็เขิม อ้าว บีบบอลดิอ้าว เข้าบอลเข้าเอ้ยเข้าบอลเข้าเลยเข้าบอลว่าว 4-5 จังหวะ มา ไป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  บนเนี่ยสวยได้อยู่ครับ โหส่งต้องรอเลยวะ เฮ้ยกูนึกว่าเข้า บนวิ่งทำทาง ไม่ส่งหรอกนะงก นี่ไงแล้วโอ้โหช่องนี้ผมว่ามันดีกว่าทำไมมันแย่กว่าวะ รับดิ เอาจานดูมันเล่นกับผมดิ อะไรอ่ะ บอลน่ะโอ้โหอะไรอ่ะทำไมมันเล่นกับผมแรงขนาดนี้อ่ะผมก็เลี้ยงปกติอ่ะทีวาดี้เลี้ยงไม่เห็นจะสไลด์เลย มาละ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  มาละมาละ โอ้โหมึงโยกกลับหลังผิดองศาไปหน่อย โยกกลับหลังผิดองศาไปหน่อย ไปไปไป สวย อ้าวมึงจะเปิดแล้วมึงก็ไม่เปิดว่ะ กูเอง ดูดิเข้าบอลแรงจัดๆเลย อ้าววาดี้ <laughs> มึงจะวิ่งมึงก็ไม่วิ่ง ยิงมาดิ โอ้โหคือวาดี้มันกักกักกับผมอะนะครับเพราะว่าผมไปวิ่งทับลายมันบ่อยมาก ส่งนี่กูอยู่เนี่ยมึงส่งช้า มึงจะไปเงื้อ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 กับเหี้ยกูหัวร้อนแล้วเนี่ย กูต้องการความรวดเร็วอ่ะมึงเข้าใจปะ ไอ้ ขัดใจขัดหูขัดตา พี่แบ็คเบิร์นมันก็เล่นมึนเหมือนกันนี่หว่าโอเคครับผมชนะครับ1-0คาราบาวครับ เข้ารอบครับ โอเคครับนัดต่อไปเจอกับแมนซิตี้ ได้ลงเปล่า คาราบาวครับอ่ะ ไม่ได้ลง โอ้โรเจอร์อย่าแพ้ yes <laughs> ต้องอย่างนั้นสิวะยอดเยี่ยมครับต่อไปนี้ดีครับเจอกับนิวคาสเซิลไม่ได้เลือกลงอีกแล้วเดี๋ยวก่อนทำใจขอดูตารางในพรีเมียร์ลีกก่อนเราที่8โอ้ยกูจบแล้วไม่ได้หวังแชมป์แล้วทำอะไรยังมีลุ้นอยู่ครับชนะฮะได้อยู่โอเคแมนยูว่ายังไงได้ลงไหม ขอลง ขอลง <sighs> กูอะไรวะลงไป13นัดยิงไป11ประตูแอสซิสต์5แล้วไม่ได้ลงสถานะฟิตด้วย โรเจอร์ ชนะทีเถอะขอร้อง โอ้โหเสมอโอเคไม่แย่เจอกับวูฟว่ะ ขอลงได้ไหมวูฟเนี่ย โค้ชน่าจะไว้ใจผมไม่ลงนะ โซ วุบชนะ ชนะทีเถอะ โอ้โหเสมอมึงจะขยันเสมอไปถึงไหนวะ เอาเราไปเจอกับวัตฟอร์ดเอฟอ่ะ ไม่ได้ดูเฮ้ยน่าได้ลงนะวัตฟอร์ดอะ FA ครับไง ที่เราทำผลงานไว้ไงได้ลงแน่ ติดลงแน่นอนใช่ป่ะ ป๊าบ ป๊าบสวยเล่นมากเลยโอ้โหเราเต็มครับ69ครับทัก69โอเคครับเจอกับวัตฟอร์ดฮะวัตฟอร์ดไม่ค่อยน่ากลัวตัวไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ไปครับผม มาครับผมจะมีวอดี้วอร์มไข่ฮะนี่ครับวอร์มไข่ไข่อย่างตรง มาครับผม FA ครับ ตัดเชือก นี่ไงช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ โอ้โหผมช้าช้าจริง โอ้โหมีตัวขวางซ้ำอีกทีนึง ส่งเพื่อนก่อนยิงยิงได้ยิงยิงได้ยิง ยิงได้ยิงเลยเฮ้ยไอ้ กู โอเคครับวิ่งฉีก โล่งโล่งยิงเลยยิงได้ยิง ยิงได้ยิง ส่งให้กูอีกแล้วกูก็จัดการให้ดีโอ้สนามแทบแตกฮะ <laughs> ก่อนหน่อยหนุ่ม จุ๊บจุ๊บมึง เรียบร้อย โอ้สนามแทบแตกครับจังหวะนี้วิ่งสอดมาครับแล้วก็หักข้อ เรียบร้อยครับผม2ประตูครับใน FA ครับใช่ปะน่า2ประตูนะครับผม พอแบ็คเบิร์เรายิงไปแค่1ฮะโอเคครับโหเด็กคนนี้ฟอร์มมันร้อนแรงฮะ เอ้า เฮ้ยสวยส่งมา ไปครับเบิ้ลวาดี้ก่อน โอ้โหหลุดแล้วไม่ได้เบิ้ลแล้วงี้เขาเรียกว่าจ่ายวาดี้กูเอง ปั๊บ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  ขอก่อน ขอทำนองเพลง ทำนองสนอโอ้โหไม่ลงอ่ะเฮ้ยอุ้ยมันเป็นล้มเลยเหรอวะ โอ้ทุ่มเทจัดๆกระแทกบอลเอาไปดิต้องงั้นสวย มานี่มานี่มานี่ โอ้โหยิงติดอีก โหมันบอกให้ผมแบบอย่าเล่นเห็นกับตัวฮะ <laughs> บอกให้ผมดูบ่อยๆ ได้ดูเพื่อนจะดูเพื่อน ต้องสามัคคีกันใช่ป่ะ นี่ไง สามัคคีโอ้โห ฟอสเตอร์ยังเหนียวยังไงก็เหนียวอย่างนั้น กู โบกโยก โยกทีหนึ่งโยกทีหนึ่งจะจบสกอร์โอ้ยมาอีกแล้วกูมีก่อนอีกรอบหนึ่งได้ไหม อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงนี่ไงเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเอ้ โหมาแล้วครับลูกนี้เด็ดดวงโยกครับ แล้วก็โยกอีกทีนึงครับ แตะหลบแล้วก็จบนิ่มๆโอ้โห สุดสวยครับลูกนี้ ตำนานกูนี่แหละตำนานเลสเตอร์คนต่อไป โอ้โหเรียบร้อยครับ สนิมยังยุทธครับผม3ประตูใน AF ครับเล่นไป2แมตช์นะครับ2นัด2นัด3ประตูโอ้โหยังดุ ใครอะไปดิไปดิไปดิไปแล้ว มาร์ฟพลิกพลิก พลิกแล้ว โอ้โหจะยิงไม่ได้ยิง ออกไป นี่ไงเพื่อน ไอ้ ได้อยู่ นะครับผมโอ้2-0แล้ว มาเปิดให้เราวะมันไม่ได้เรียกบอลเลยนะ ไม่ได้เรียกบอลเลย ไม่ได้เรียกบอลเลยนะโอ้โหเอาเรื่องครับ ยิงเอาเรื่องสุดๆ โอเคครับสวยครับ สวยครับ สวยครับ โยกสวยครับ มาแล้วมาแล้วตัดบอลมาโอ้โหกูเสร็จกู เสียวแวบเลยเมื่อกี้ โยกโอ้โหโยกบอลมาหามัน โอ้โห โอ้ มาแล้วครับผมวาดี้ครับโอ้โหแล้วจ่ายแรงไปโทษเพื่อนส่งมากูก่อนทุกอย่างมันจะ save ทุกอย่างส่งไม้กูมันจะ save โอ้โหวาดี้วาดี้มึงเล่นยากอ่ะมึงเล่นบอลยากเกินเล่นง่ายๆหน่อยเพื่อน โอ้โหเล่นโคตรยากเลยว่ะใครก็จะตามเองทันวะ ปุ๊บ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  โดนแล้วจะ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 โดนแล้ว สวยปั๊มมา โอเคเก็บบอลส่ง เก็บบอลก่อน โอเคครับไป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 เลยครับ โอ้เปียก่อนหลังเปียก่อน หลุดดีหลุดดีหลุดดี กูให้กู แฮตทริกฮีโร่ <laughs> มาแล้ว ดีใจกับกล้องก่อน จู บูโกโมนากาตาลิไง เรียบร้อยพวก โอ้โหงงครับงงแฟนบุ๊กบอกยืนงงไอ้เปรตนี่มาเป็นใคร เต็มข้อฮะเสาแรก หักดังกรอบ ตูมโอ้โหก้มหน้ายิง เรียบร้อยครับผม4ประตูใน FA ครับฮะ ลงไป2นัด4ประตูโอ้โหยังเดือดวาดี้ออกเลยวะ ปั๊บโอ้โหได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ เบียดครับ จานดูมันเล่นกับผมดิ จาน ยังไง แดงแล้ว โอ้โหดูมันเสียบ โอ้โหมึงไม่เอาขากูกลับไปเล่นบ้านเลยอะ ใกล้ๆนี่ โอ้โหบอกเอาตัวนู้นให้ตัวนี้ เยอะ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  ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับไปอีกทีครับโยกครับ จะหักครับเต็มข้อฮะโอ้โหมันก็รับเต็มมือเหมือนกัน ไปครับเลี้ยงหลบ จังหวะนี้เลี้ยงทีนึงโหจังหวะเต็มข้อโอ้ยติดบล็อกไม่งั้นกู4ลูกไปแล้ว ป๊าบป๊าบป๊าบโอเคครับผมจบด้วยเราแฮตทริกฮีโร่ครับ โอ้โหบูฟนี่มันนิ่มๆจริงๆนี่ตัวโรสจำไว้นี่แหละตำนานนักกรรมการ มาครับผม โอ้ยิงไป11ครั้งฮะเป็นประตู3โอ้โหยิงเยอะมาก โอเคครับผม อีกเกมหนึ่งดีกว่านะครับมาโอ้โหต่อไปเอฟเอครับกับแมนซิตี้แล้วเนี่ย คาราบาวครับได้ลงป่ะ โค้ชผมฟอร์มดีขนาดนี้ โอ้โหไม่ได้ลงครับคาราบาวครับ จะตกรอบไปเนี่ย โอ้โดนแมนซิตี้ถลุงดากฮะโอ้โห จบแล้วโค้ชเราอยู่อันดับที่7นะครับในลีก ต่อไปเจอกับเบอร์ลี่ ได้เจอเปล่าให้ลงเปล่า โอเคเบอร์ลี่ครับ7ย่านน้ำ68ยุทธภพครับเกมในลีกครับเดี๋ยวเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ตอนนี้อันดับที่7นะครับมาทำอย่างเต็มที่ครับ ไปครับได้อยู่มีนิกโป๊ปครับโอ้โหมีนิกโป๊ปได้เจอนิกโป๊ปในฟีฟ่า 21 แล้วตัวจริงเสียงจริง ว้าวมาครับผม เบอร์ลี่ฮะ นัดนี้ กู โอ้โหมันต้องยิงอะนะครับเพราะว่าบอลมันไม่ไหวหนีไม่หนียาก โยก โยกทีนึง โอ้โหแม่งสะกิด ผมไม่อยากลงต่ำมากอะผมเหนื่อยอะ โอ้โหกูเกือบแล้วโอ้ยกองเชียร์แม่งหลบ กองเชียร์แม่งหลบ บ่นนี่ไงแล้ว นี่แหละ ทางสวรรค์เลยอะชาร์จโอ้โหมีสายชาร์จแล้วจะไม่เสียบรู ชาร์จไม่เข้า เอ้ยอย่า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 ใจเย็นใจเย็น โดนแล้วกู โอ้ยคุณนึกว่าโดน แล้ววาร์ดี้กูไปไหนเนี่ย โอ้โดนนะรอโดนนะเล่นบอลรอโดนนั่นน่ะ โอ้บอลรอโดนจริงด้วย <sighs> กูจะทำยังไงกับทีมนี้ดีวะ
Burnley goal,
จะย้ายทีมหนีหรือกูจะยังไงดี
number 17, Kiki.
<laughs> กูย้ายทีมหนี ขอขึ้นน่ะ เอาดิเบิ้ลหน่อยเฮ้ยคือลือน่ะ เบิ้ลกันหน่อย เอากูโดนสไลด์แย่เห็นป่ะ ไม่ทัน กูให้กูเฮ้ยมึงจะไปยืนล้ำทำไมแล้วโอ้ย
Number 16.
แม่งเอ้ยอะไรก็ไม่ได้ดังใจกูเข้าใจเวลาอารมณ์แบบโรนัลโดอารมณ์เสียแล้วไป อ้าวนี่เดี๋ยวกูโดนอีกอะหลังเขาแน่นเกินในหลังเราอย่างรั่วเลยดิหลังเราไม่เข้าบอลเท่าไหร่เลยอะ ไปดิต้องไปแล้วมึงก็วิ่งหน่อยดิตัวกูในยางยุทธเนี่ย ไปดิ วิ่งเร็วๆหน่อยจะหยุดหาพ่อ ต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับไม่ไหว เจอทีมนี้ปวดหัวมาก ขอโค้ชเปลี่ยนตัว ขอให้เสมอ โอ้โดนแดกอยู่ 1-0 เนี่ยนะฮะ ไม่ไหวครับขนาดเบอร์ลี่ทีมเราเลสเตอร์ยังสู้ไม่ได้เลยฮะ โหแล้วจะไปเอาแชมป์โอ้ตลาดเปิดซื้อขายแล้วกูย้ายทีมแม่งเลยไหม เลสเตอร์ซิตี้นี่ไงข่าวเรา แต่นี่อิง <laughs> โอ้ยโอเค ตามสบาย หมด โอเคตลาดซื้อขายจบนะครับ แดนนี่อิงอะเลสเตอร์ครับ ได้ลงไหมนะ นัดเจอไปทำเนี่ย ไม่ได้ลงนะ โอเคเกมในลีกนะ ตามสบายโอ้มีคนมาต้าลินการ์ดว่ะ ใช่ป่ะไม่ใช่คนมาต้าป่ะ ไม่ใช่น่าไม่รู้นะครับแต่ลินการ์ดนี่ใช่แน่นอน ชนะเหอะ โอเค โอ้โหยูโรป้าลีกให้กูลงแน่นอนดูจากท่าแล้วนั่นไงกูว่าแล้วผม ยูโรป้าลีก สำหรับคลิปนี้นะผมใครที่ชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะผมไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับบ๊ายบายคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเจอกันครับเฮ้ยเดี๋ยว รอบหน้าโอเครอบหน้าเรามียูโรป้าลีกโอ้โหเจอยูโรป้าลีกไปเย้าไปเยือนเลยฮะผมน่าจะได้ลงทั้งเย้าทั้งเยือนนะแล้วก็มีเกม พรีเมียร์ลีกนะครับไปเจอกับไบรตันนะครับแล้วก็ FA ครับเจอกับลีดดิ้ง โอเค ครับโอ้ยเดี๋ยวมีมันใหญ่กับ เอสตันวิลล่ากับลิเวอร์พูลนะครับผมโอเคครับ ไว้เจอใหม่รอบหน้าครับบ๊ายบายเจอกัน